สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะคุยในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ย กำลังแสวงหา สิ่งที่ไม่ประเสริฐ เอ่อจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเพื่อนๆลองฟังดูนะครับ เอ่อเพื่อนๆอยากได้บ้านไหมฮะ ได้บ้านได้บ้านพัง นะฮะ อยากได้รถรถพัง อ่าอยากได้คู่ครอง คู่ครองตายไหมฮะตาย เพื่อนๆกำลัง ได้สิ่งที่ตายเนี่ยมาครอบครองนะฮะ พระเจ้าท่านบอกว่ามนุษย์ ส่วนมากเนี่ยกำลังแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐ นะฮะแสวงหาสิ่งที่แก่ที่เจ็บที่ตาย ที่มีความเศร้าหมองรอบด้านเป็นธรรมดาอะไรเล่า เป็นของที่แก่ที่เจ็บที่ตาย บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์ แก่เจ็บตายไหมฮะเพื่อนๆได้ทรัพย์มาแล้วเนี่ยทรัพย์หายไหมฮะหายนะ ได้ทรัพย์มาเนี่ยทรัพย์ค่อยๆบินหนีออกไป อยากให้ทรัพย์บินหนีออกไปไหมฮะไม่อยาก อยากสำเร็จสมปรารถนาไหมฮะเพื่อนๆวิธีสำเร็จสมปรารถนาเนี่ยทำอย่างไรฮะ อ่า ต้องไปบนไหมฮะ ต้องไปบวงสรวงไหมครับอ่าไม่ต้องต้องไปบูชาอะไรไหมฮะไม่ต้อง แล้วทำอย่างไรครับเพื่อนๆพระศาสดาเนี่ยให้เรากระทำห้าอย่างฮะ เหตุสำเร็จสมปรารถนาเนี่ย เพื่อนๆทดลองเลยฮะ ออกจากบ้านเนี่ย เพื่อนๆจะสมาทาน เหตุสมปรารถนาห้าประการ เพื่อนๆอยากทำไหมฮะ เพื่อนๆอยากสำเร็จไหมครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำนะครับ หนึ่ง พระผู้มีพระภาคให้มีศรัทธาสมทาฮะ แปลว่าเชื่อในการตรัสรู้ของตถาคต และคำสอนของตถาคตฮะ เพื่อนๆเชื่อหรือยังครับ เชื่อใช่ไหมฮะเพราะเราศรัทธาพระเจ้าใช่ไหมฮะ สอง พระองค์บอกให้เรามีศีลห้าครับ ศีลสมทา ชี้ไปที่ศีลห้า ครับ ข้อสาม พระองค์ให้เรามีสุตตะ คือคำสอนของตถาคต พุทธวจนะฮะ คำที่ออกจาก ตถาคตนะสุตตะฮะ สุตตะเคยยะเวยากรณะคาถาอุทาอิติพุทธกะชาตกะ อคุตตธรรมเวทละนี่คือประเภทของพระพุทธเจ้านะ แล้วก็จาคะ การเสียสละแบ่งปันนะฮะและปัญญา ให้เห็นการเกิดดับ ห้าข้อนี้ฮะเพื่อนๆลองไปทำดูนะครับเหตุแห่งความสมความปรารถนาฮะ